สวัสดีค่ะทุกคน จะมาทอดปลาทูให้ดูกันนะคะ วันนี้จะกินข้าวกับปลาทูทอด แล้วก็ได้ไปไปปลาไปได้ปลาทูมาจากไอ้สมุทรสาคร เวลาที่ไปเที่ยวที่ตลาดร่มหุบ ก็เลยไปเดินที่ตลาดด้วย โอ้โห เห็นปลาทูตัวใหญ่มาก ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้เลย ราคาก็ไม่แพงจริงๆ ตกตัวละประมาณ ห้าสิบบาทเอง แล้วอยากกินมากแล้วก็คิดว่าน่าจะอร่อยมาก คิดว่าเนื้อมันนะคะ เตรียมอุปกรณ์แล้วต่างๆ วันนี้จะใช้น้ำมันคาโนล่าในการทอด ตอนนี้คิดว่ากระทะร้อนแล้ว เดี๋ยวจะใส่แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมเตรียมฝาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมันปลาทูมันกระเด็น เราจะต้องมีไอ้โอ้ดูตัวใหญ่มาก ดูดูดูทุกคนตัวใหญ่มาก มองเห็นไหมตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าเราไหม ลงแล้วนะยูปิดนะ ปิดนะ ก็ใช้เวลาไม่นานในการทอดปลาทู น้ำมันก็ใส่ใส่ประมาณน่าจะเรียกว่าหนึ่งถ้วยตวง สักสองร้อยมิลลิลิตรเนาะ อุปกรณ์ที่เราใช้เราก็จะมีที่หนีบ เวลาเรากลับด้านปลาทูมันจะได้กลับง่ายๆ แล้วก็จะมีตัวตะหลิวช่วยในการงัด ถ้ามันลื่นอะไรยังไง เสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมจานก่อน เตรียมจานมาใส่ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยค่ะ ดูตลอดเลย ดูที่ทอดเลย เมื่อวานหุงข้าวดำไว้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เหนียว คิดว่าจะกินกับปลาทู นี่เป็นข้าวเช้าของเรา นี่นะ ข้าวเนี้ยกินได้เยอะ มันมีไฟเบอร์เยอะมาก ในระหว่างรอปลาทูเสร็จเราก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟ ง่ายๆ สักสองนาที แล้วก็เดี๋ยวรอ โอเค มาดูปลาทูที่เราทอดกันเลย จริงๆปลาทูพวกนี้เขานึ่งมาแล้ว นึ่งสุกมาแล้ว แล้วเวลาเรามาทอดเนี่ย มันจะทำให้แค่ว่าผิวหนังมันกรอบน่ากิน แล้วก็มันก็จะเป็นการอุ่นร้อนไปในตัว น้ำมันที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำมันคาโนล่าที่สามารถทนความร้อนได้สูง มีโอเมก้าอะไรด้วยเนี่ย สามหกเก้า แล้วก็ใช้ไป เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวปาจะลองกับปลาทู ระวังกระเด็นเนาะ โอ้ยควัน ควันขึ้นเลย อันนี้ดีกว่า ปุ๊บ กลัวมันกระเด็น โอ้ย ใหญ่มากอ่ะ โอ้ย สวยมาก เดี๋ยวขอหมุน หมุนหัวเขาก่อน อ่า ถ้ามันไปทางเดียวกัน มันจะได้งอลง สีสวยมากๆค่ะทุกคน อุ้ยดูน่ากินมาก อุ้ย ปิดฝาก่อนนะปลาทูเนี่ย โอ้ย เวลาเราซื้อที่ ที่แหล่งของมันเลยอะ ราคามันไม่แพง ห้าสิบบาท หกสิบบาทต่อตัว แต่ถ้าลองมาซื้อในห้างสิ นี่ข้าวเสร็จแล้ว มันจะแพงมาก ตัวละเป็นร้อยสองร้อยมั้ง อืม เอ๊ะ ข้าวสุก ข้าวเวฟเสร็จแล้ว มาดูใกล้ๆนะ อยากให้ทุกคนดูใกล้ๆ ข้าวน่ากินมาก ที่เราหุง อืม อร่อย มาดูปลาทูกันดีกว่าใกล้ๆอืม ดูปลาทูนะ เป็นไงบ้าง ห้านาทีผ่านไป ทอดไม่นานเลย ตอนแรกเราเริ่มไปที่ห้าสิบ ตอนนี้ห้าสิบห้า ขยับมันนิดนึง ตัวมันใหญ่ พลิกไปพลิกมา ดูเป็นไง ผิวมันก็กรอบ อู้น่ากิน พลิกมันอีกที กดมันหน่อย ระวังกระเด็น ถ้าใครมีคอนโดแล้วก็ทอดปลาทู แบบนี้ต้องมีฝา แล้วก็จะมีที่กั้น ตัวนี้ เราสั่งออนไลน์มาใช้งานดีมาก แล้วเราก็จะมีฮูดดูดอากาศหมุนเวียน ตัวนี้ฮูดใช้ง่าย มันก็ดูดได้ดูดได้ระดับหนึ่งแหละ แต่อาศัยว่าเวลาที่ ใครทำกับข้าวที่บ้านน่ะ มันก็ต้องมีหน้าต่าง เนี่ยบ้านเราจะมีหน้าต่างแบบเนี้ย แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศ อู้ ระวังฝาไม่สนิท อืม เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า เปิดให้ดูนะ อืม โอ้เป็นชายแบบนี้นะ โอ้ดูนะ ดูนะ กำลังแบบ คิดว่าพอแล้วไหม เนาะ เนาะใส่จาน ให้พุงมันโดนน้ำมันหน่อยนะ หนังของมันก็ใหญ่โต ให้พุงมันโดนน้ำมันนิดนึง ไปแปดนาทีพอก่อน ปิดเตาแล้ว เอาขึ้นนะ มาดูใกล้ๆกันเลย เราจะเอาปลาขึ้นแล้ว มาดูใกล้ๆเลย นะใส่จาน นี่ ตัวหนึ่งนะ ดูใกล้ๆเลย ใหญ่มากอ่ะ เต็มจาน เต็มจานหนักมาก พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวนะปลาทูกับข้าวดำวันนี้ของเราพร้อมเสิร์ฟ ปลาทูมันอร่อยมาก อาจจะต้องทำน้ำพริก ไอ้น้ำพริกกะปิหรือเปล่าเดี๋ยว แต่เราไม่มีอ่ะหิวแล้ว นี่นะคะ นะให้ดูเสร็จแล้วค่ะ ทอดปลาทู ใช้เวลาทั้งหมด แปด นาที เป็นปลาทูที่มาจากสมุทรสาครปลาทูแม่กลอง จากตลาดร่มหุบ เนาะ เดี๋ยวจะไปกินก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยให้ด้วยนะคะ แล้วกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ